สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lukgade Payakorn ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรัก โดยจะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีเป็นการทำนายดวงนะคะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวตามแบบของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นการอ่านไพ่ ซึ่งไพ่เนี่ยก็จะแบ่งละเอียดเป็นในแต่ละสถานะเลย ซึ่งจะแบ่งเป็นสามสถานะก็คือ หนึ่ง คนโสดสนิท สอง คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ สาม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตรงนี้จะแต่งงานกันแล้วหรือว่าเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายโดยอิงจากลัคนาเป็นหลัก ถ้าคุณยังไม่ทราบลัคนายังไงรบกวนให้ไปผูกดวงเพื่อหาลัคนามาก่อน วิธีการผูกดวงด้วยตนเองเกดทำเอาไว้ให้ดูแล้ว เป็นลิงก์แปะเอาไว้อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ รบกวนเลื่อนลงไปที่ใต้คลิป แล้วกดคำว่าโชว์มอ จะมีข้อมูลขึ้นมามากมายเลย วิธีการหาลัคนาด้วยตัวเอง เป็นลิงก์อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาเกิดก็จะหาลัคนาไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูจากราศีก็ได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันเลยนะคะ จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง ยังไงรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะเกตรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ลิงก์ของ Facebook ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ใต้คลิปนี้ตรงนี้นะคะ แล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกัน ลิงก์ของ ไลน์ ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงนี้ค่ะ แอดไลน์นะคะ แล้วก็กดคำว่า add friend หรือว่าเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ ส่วนท่านที่สนใจอ่านนิยายนะคะ เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วย สามารถสั่งซื้อนิยายของเกดได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ คลิปนี้เป็นการ ทำนายดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ เรามาเริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ ชาวเมษดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระอังคาร ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระอังคารสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่แทบจะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะที่ลัคนาราศีของคุณ ดาวพระอังคารอยู่จุดนี้ตั้งแต่ต้นเดือนยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ และวันที่ ยี่สิบสี่ ค่อยย้ายไปสู่ราศีพฤษภ ซึ่งก็ไม่ใช่ภพเรือนที่เสียนะคะ ในราศีพฤษภเป็นภพเรือนการเงิน ดังนั้นนะคะ คุณจะมีความมั่นอกมั่นใจ มีความรู้ค่าของตัวเอง มีวิสัยทัศน์ดีๆในการสร้างเนื้อสร้างตัวในการพัฒนาตนเอง ในเรื่องของความรัก เมื่อคุณรู้คุณค่าของตัวเอง อะไรที่มันไม่ดี บางทีคุณจะเริ่มเอามาคิดทบทวนแล้วว่า ความรักมันเหมาะสมกับคุณไหม ความรักที่ดีหรือไม่ดีตรงเนี้ยนะคะ มันเหมาะสมแล้วที่คุณจะดำเนินต่อหรือเปล่า จะเริ่มมีความคิดทบทวนตรงนี้ ทีนี้คุณดันมีดาวพระมฤตยูมาอยู่ร่วมด้วย ดาวพระมฤตยูบางทีก็ทำให้คุณเนี่ยเกิดเรื่องของการหุนหันพลันแล่น หรือทำอะไรใจร้อนใจร้อนได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือตัวตนของคุณแล้วก็ทัศนคติเกี่ยวกับความรักก่อน มาดูคนรักบ้าง ดาวความรักของคุณก็คือดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร ราศีมังกรเรียกว่าเป็นภพการงาน ภพนี้ไม่ใช่เป็นภพเรือนที่เสีย เป็นภพลอยกลางฟ้า แต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ จริงๆก็คือถือว่าก็เป็นภพเรือนกลางๆ ถ้าเรื่องของความรักนะ ทีนี้ดาวความรักมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ถ้าพื้นดวงความรักของคุณดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้ร่วมทำงาน ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างกับคู่ของคุณ เพราะดาวความรักเข้ามาอยู่ในภพการงานนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพื้นดวงคุณเสียเนี่ย บางทีมันมีปัญหาเหมือนกัน เนื่องจากว่าดาวความรักไม่ได้อยู่ตรงนี้โดดเดี่ยว แต่ว่ามีดาวมาลุมมาตุ้มกับดาวความรักของคุณน่ะเต็มไปหมดเลยนะคะ รวมกันอยู่ในภพเรือนเดียวกันเนี่ยถึงห้าดวง แล้วหนึ่งในนั้นก็ดันเป็นดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวความรักของคุณ ดาวความรักคุณคือดาวพระศุกร์ ดาวพระเสาร์เข้ามาแบบนี้เขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ดังนั้นนะคะ เมื่อเจอพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก คนรักของคุณก็มีเหตุที่จะทำให้เขาอึนๆมึนๆ หรือว่ามีความมาคุมาคุ มีความนิ่งๆแล้วก็เราไม่ค่อยรู้ว่าเขาคิดอย่างไร มีประมาณนี้เหมือนกันในอารมณ์ของคนรักนะคะ มีความไม่สบายอกไม่สบายใจในอารมณ์ของคนรัก แล้วแสดงออกต่อเราแบบที่ทำให้เราคลางแคลงสงสัยว่าเขาเป็นอะไร หรือมันอาจจะมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านั้น แล้วมาถึงจุดนี้เป็นจุดที่ก็ไม่ได้อยากทะเลาะนะ แต่ไม่ได้อยากจะเคลียร์ แล้วก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรเลย อยากอยู่นิ่งๆอึนๆอย่างเงี้ย ซึ่งทำให้คุณก็จุกจิกรำคาญใจเหมือนกัน เพราะคุณจะอยู่ในจุดที่คุณอยากที่จะแก้ไขปัญหา แต่คนรักอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาอะไรในตอนนี้นะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเอาไว้บ้าง ดาวความรักอยู่ตรงนี้ มาเจอดาวพระเสาร์ก็เหนื่อยแล้ว ดันมาเจอกับดาวพระพฤหัสกับดาวพระพุธ ดาวคู่นี้นะคะ มาจากทั้งภพเรือนที่ดีและไม่ดี ภพเรือนที่ไม่ดีก็คือ มีทั้งความเป็นวินาศของดาวพระพฤหัส แล้วก็มีทั้งความเป็นอริของดาวพระพุธ ดังนั้นนะคะ อริก็แปลว่าทะเลาะเบาะแว้ง วินาศก็แปลว่าแตกหักพัง แต่ก็ยังเชื่อว่าคงไม่ถึงขั้นแตกหักพัง เพราะดาวพระพฤหัสกับดาวพระพุธเขาก็มาจากภพเรือนที่ดี ดาวพระพฤหัสก็ยังมาจากภพเรือนสุภะด้วย ซึ่งแปลว่าความสุขความเจริญ ดาวพระพุธก็ยังมาจากภพเรือนสหัชชะ ซึ่งแปลว่าการติดต่อสื่อสารเจรจา ดังนั้นมันก็ยังมีจุดนะคะ ที่คุณถึงแม้ว่าอาจจะมีบางจุดที่มาคุมาคุใส่กันไปบ้าง แต่มันก็น่าจะยังประคับประคองไว้ได้ นะคะ ดาวอีกดวงหนึ่งที่สำคัญก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เป็นภพเรือนปุตตะ ปุตตะก็คือความรักสดใส ดาวความรักสดใสก็มาอยู่ร่วมด้วยอยู่ประมาณครึ่งเดือน เกือบเกือบครึ่งเดือน ก็คือวันที่หนึ่งถึงสิบสามกุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ส่องแสงมาถึงยังทำให้ความรักของคุณยังพอมีความสว่างสดใสได้บ้างนะคะ แต่ว่าพอดาวพระอาทิตย์ย้ายภพเรือนไป เข้ามาอยู่ในราศีกุม เรียกว่าเป็นภพลาภะ จริงๆอยู่ในภพเรือนนี้ก็เป็นภพเรือนที่ดีนะ ภพเรือนนี้คุณก็คือมีโอกาสในเรื่องของความ ความมีเสน่ห์ แต่มันจะไปโดดเด่นกับคนที่เป็นโสดมากกว่านะคะ ส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเนี่ย ถือว่าดาวพระอาทิตย์พอมาอยู่ตรงนี้ ดาวความรักสดใสอยู่ตรงนี้ มันดันมีมาตรฐานเป็นประ คือมันอ่อนแรง ดังนั้นความรักก็เลยยังอึมครึมอึมครึมต่อไปนะคะ ทีนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องของคนโสดเนี่ย โอเค ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ถามว่าพอจะมีเข้ามาบ้างไหม ก็ดูว่าพอจะมีโอกาสนะ เพราะว่าดาวความรักสดใสดาวปุตตะนี้มาอยู่ร่วมกันกับดาวความรักของคุณ ทำให้มีโอกาสเกิดความรักใหม่ๆได้ แต่ความรักใหม่ๆนั้นเนี่ย บางทีก่อเกิดมาท่ามกลางความอึมครึมนะคะ คืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่อึมครึม มันอึมครึมเพราะอะไร เพราะมันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอย่างที่อธิบายไปตอนต้นนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะอย่างแรก เพราะว่าตัวคุณน่ะ เมื่อกี้ที่เกริ่นไปตอนต้นที่บอกว่าคุณรู้ค่าของตัวเอง มีความเข้มแข็ง มีความมั่นอกมั่นใจ พอเราเป็นอย่างนี้ปั๊บ บางทีเราเลือกเยอะ คนที่เข้ามาเนี่ยบางที เอออย่างนั้นก็ไม่ดี อย่างนี้ก็ยังไม่ใช่ แล้วเรารู้ว่าเรามีค่า เราควรจะได้คนที่ดีที่ perfect เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่ยังก่อน ยังไม่เอา อาจจะเก็บไว้แค่เป็นคนคุยๆไว้ก่อน อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ยังไม่ชัดเจนกับคนที่เข้ามาใหม่ แต่มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่สถานการณ์อาจจะสลับนะคะ คือคุณไปเจอเจอกับคนที่เขายังไม่ค่อยชัดเจนกับคุณ เขาอาจจะคิดว่าคุณก็มี potential ที่ดีนะ แต่ยังไม่มั่นใจว่าคุณจะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาหรือเธอคนนั้นหรือเปล่า เขาก็เลยขอคุยๆไว้ก่อน ขอทำความรู้จักกันไปก่อนนะคะ อันนี้คือเรื่องของคนโสด ส่วนคนที่มีความรัก คนรักแล้วหรือมีคนคุยเนี่ยต้องประคับประคองหน่อย ยังดูว่าเขาก็รักคุณ ยังรักคุณนะคะ ดาวความรักอยู่ในตำแหน่งนี้นะ ยังดูว่าก็รักเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยมันต่างคนต่างเงียบ แต่พอเปิดปากขึ้นมาปั๊บบางทีมีทะเลาะ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างเงียบจริงๆบางทีก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว ต่อมาเราจะมาพูดกันถึงไพ่นะคะว่าไพ่บอกอะไรบ้าง เริ่มกันที่คนโสดสนิทกันก่อนเลย คนโสดสนิทนะก็ตามที่ดวงดาวบอกเลยคือคุณมีเสน่ห์เพราะคุณค่อนข้างที่จะ คือดาวตัวตนของคุณเข้มแข็งอะค่ะ ดังนั้นก็จะมีวิสัยทัศน์ดีๆ มี มีความเอ่อร่าเริง ดังนั้นเนี่ยโดยเฉพาะคนโสดเนี่ยคุณก็จะมีเสน่ห์ที่จะดึงดูดคนเข้ามานะคะ ทีนี้คนที่เข้ามาเนี่ยมันบางทีมันมีมากกว่าหนึ่งคนนะ อาจจะเข้ามาหลายคน โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังที่ดาวความรักใหม่เนี่ยเข้าไปอยู่ในภพลาภะ อันนี้เกดอ่านดวงดาวกับไพ่ผสมกันนะคะ ดาวความรักใหม่เข้าสู่ภพลาภะเนี่ยมันก็คือการที่คุณมีเสน่ห์มาก เพราะลาภะมันแปลว่า มากมาย คุณก็อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกหลายคน แล้วคุณก็เลยอยู่ในจุดที่ยังเลือกอยู่ ยังไม่ได้ปักใจอะไรกับใครในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มีเข้ามาให้เลือกไม่ถึงกับเหงาในช่วงวาเลนไทน์หรอก แต่ว่าคงยังไม่ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าจะเรียกใครเป็นแฟนได้ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ สถานการณ์นะคะ มองดูว่าค่อนข้างที่จะต่างคนต่างเงียบ มันมีปัญหาอยู่ แล้วก็มัน มันเหมือนรอคอยการพัฒนา มันอยู่ในจุดที่ไร้สถานะมาพักนึงแล้ว แล้วก็เหมือน เหมือนมาถึงจุดอิ่มตัวนะคะ คือ อธิบายยังไงเหมือนลดความอ้วนอะ เหมือนตอนลดแรกๆเนี่ย โหยลดได้เยอะได้เยอะ แล้วพอมาถึงจุดนึงอะ มันเหมือนมันลดยากแล้ว <chuckles> อธิบายอย่างนี้น่าจะเข้าใจเนอะ ก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะ คือพอคุณอยู่ในจุดที่มันพัฒนาพัฒนามาพอมาถึงจุดเนี้ยมันเหมือนแบบเฮ้ยพอจากตรงนี้จะไปต่อ เพื่อจะไปสู่จุดที่เรียกว่าเป็นคนรัก เนี่ยมันเริ่มยากแล้ว มันเริ่มช้าแล้ว มันไม่ได้เหมือนพัฒนาไปเร็วเหมือนที่เก่าเก่าก่อนมาอย่างเงี้ยนะคะ มันเริ่มช้า มันเริ่มนิ่ง มันเริ่มเหมือน เอ๊ะ อยู่ในสถานการณ์ที่หรือจะไม่พัฒนาแล้ว หรือได้แค่นี้นะคะ แล้วก็อื่นๆกันไป เหมือนรอให้อีกฝั่งหนึ่ง แอคชั่นอะไรบางอย่าง หรือตัวของแต่ละคนก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเราอยากจะไปต่อจากจุดนี้ในทรงไหน หรือว่าที่ผ่านมาในช่วงที่มันพัฒนากันมาตอนนั้นเนี่ยมันดีอยู่แล้ว และตอนนี้เนี่ยพอเราจะเปลี่ยนสถานะให้มันพัฒนาไปอีกเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยมั่นใจ มีความไม่ค่อยมั่นใจในสถานการณ์ และตัวคุณน่ะมั่นใจในตัวเอง คุณเลยเริ่มไม่ค่อยมั่นใจว่าคนนี้เหมาะสมกับคุณแน่ๆหรือเปล่า หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงนี้เนี่ยคุณไม่ได้ไปใส่ใจในเรื่องของความรักมากนัก คุณไปใส่ใจในเรื่องของการงาน เพราะว่าคุณไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้าในช่วงเดือนนี้ก็คือคุณใส่ใจเรื่องการทำมาหากินซะเยอะ ความรักมันก็เลยดูสะดุดสะดุดไปนะคะ แล้วก็ไม่มีการคอมมูนิเคตกันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วเหมือนคุยกันแล้วกลัวว่าจะเป็นปัญหาหรือกลัวว่าจะไปกระทบกระทั่งจิตใจไม่ค่อยรู้ว่าเขาคิดอย่างไร เราก็ไม่รู้เขาคิดอย่างไรกับเรา เขาก็ไม่รู้ว่าเขาคิดเราคิดอย่างไรกับเขา กลัวว่าคุยไปแล้วกลายเป็นเรื่องเสียเรื่องพังเลยเลือกที่จะเงียบ แล้วก็เว้นระยะห่างให้แก่กันนะคะ ยังรักษาความสัมพันธ์ไป ยังดูว่าเขาก็ยังมั่นคงกับคุณ ยังปรารถนาดีต่อคุณนะ แต่ยังดูไม่ออกว่าเขาอยากจะพัฒนาไหมนะคะ ในตอนนี้คุณก็ดูไม่ออกไพ่ก็ดูไม่ออกนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็ยังลังเล ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้มั่นใจว่าเขาอยากพัฒนาไหม มันก็เลยอยู่ในจุดเหมือนนิ่งๆไปก่อนในช่วงนี้นะคะ ต่างคนต่างเงียบ แต่ก็ยังไปกันได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีจุดแตกหักอะไร สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตรงนี้หมิ่นเหม่ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งต้องระมัดระวังนะคะ มันมีจุดที่ว่าคุณอาจจะหัวเสียหัวร้อนในความอึนๆของเขา จนกระทั่งคุณอยากที่จะเคลียร์นะคะ ถ้ามันเคยมีปัญหาอะไรมาหรือมันมีปัญหาอะไรอยู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ชอบเลยที่อยู่ท่ามกลางปัญหาอย่างเงี้ยอยากจะแก้มันไปให้เสร็จสิ้น แต่เขาดูไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ ดูเขานิ่งๆอึนๆแล้วเหมือนเขาประมาณว่าเขาก็รู้แหละว่ามันมีปัญหาแต่เขาทำเป็นเหมือนไม่มี ทำเป็น ท้องไม่รู้ร้อนนะคะ ก็อยู่ท่ามกลางปัญหามันไป ซึ่งมันทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสียได้ และคุณอาจจะเป็นการเปิดศึกก่อนนะคะ คือเป็นชวนเขาทะเลาะก่อน ซึ่งตรงนี้ก็ไม่แนะนำหรอก เพราะว่าดูทรงแล้วทะเลาะไปก็ไม่ได้คำตอบอะไร ไม่ได้วิธีแก้ปัญหาอะไร ยกเว้นจุกจิกรำคาญใจ อารมณ์เสียไปเปล่าๆนะคะ คิดว่าอาจจะนิ่งๆไปก่อน ต่างคนยังไม่ต้องพูดอะไร เพราะเขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะแก้ปัญหาณตอนนี้นะคะ อันนี้ในกรณีที่มีปัญหานะ ถ้าความรักคุณไม่มีปัญหาก็ ก็คือผ่านไปนะคะ แปลว่าหน้าไพ่นี้หรือดวงนี้เนี่ยมันไม่ได้ตรงตามสถิติของชีวิตรักคุณนะคะ ถ้ามีปัญหานะ ในช่วงเวลาเนี้ยก็ยังไม่ใช่เวลาที่จะคุย ไม่ใช่เวลาที่จะเปิดอกคุยเพื่อจะแก้ไขกันนะคะ เขายังไม่พร้อม แต่เขาต้อง เขายังมั่นคงกับคุณ ไพ่ของเขาที่มีต่อคุณความรู้สึกเนี่ยคือไพ่สิบเหรียญนะ สิบเหรียญคือความมั่นคงสูงสุดนะคะ นี่คือไพ่สูงสุดและของความรู้สึกมั่นคง เพราะว่าไพ่เหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญนั่นคือธาตุดิน ดินก็คือความมั่นคง และเขาได้สิบเต็ม ดังนั้นเขายังมั่นคงกับคุณในช่วงเดือนวาเลนไทน์เนี่ยเขาไม่ไปไหนหรอก เพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยพูด เขาไม่ได้อยากแก้ปัญหา และเขานิ่งๆ เขาอึนๆนะคะ คุณก็อาจจะต้องอดทนหน่อย อย่าเพิ่งไประเบิดใส่เขา อย่าเพิ่งไปชวนทะเลาะ เดี๋ยวต้องรอให้ผ่านช่วงเวลานี้ ให้เขาพร้อมก่อนที่จะแก้ปัญหา หรือพร้อมที่จะพูดว่าเขามีปัญหาอะไร ไม่แน่นะ บางครั้งปัญหาที่เขามีที่ทำให้เขาอึนๆ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยก็ได้นะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของเขา หน้าที่การงาน ชีวิตบางส่วนของเขาก็ได้ที่มันอาจจะไม่ใช่คุณ แต่ว่าเขาเลือกที่เขาจะไม่ปรึกษาคุณ เขาเลือกที่จะไม่บอก ไม่เล่า ไม่กล่าว ทำให้คุณอึน ทำให้คุณงง ว่ามันเกิดอะไร ทำไมมัน มันดู เอ่อ เฉยชากับฉัน อะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของตัวเขาเอง ที่เขาอยากจะแก้ปัญหาของตัวเขาเองก็ได้นะคะ ก็ขอให้อดทนให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปนะคะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่รับฟังกันมาถึงตรงนี้ เอาไว้เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ